สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับวันนี้เราพามาชม Suzuki Swift นะครับ คันนี้ปี 2018 ถึงปัจจุบันนะครับมาใส่สเกิร์ตนะครับคันนี้เลือกเป็นหน้ากับหลัง ตัว Ideo Cross นะครับผมตัวนี้งานทำสีดำด้านนะครับ ข้างหน้าก็มี ติดคิ้วสีแดงมานะครับแบบนี้นะครับผมดำด้านตัดดำเงานะครับ แล้วมีคิ้วแดงอย่างนี้ครับหล่อๆนะครับผม เป็นช่องลมหลอกนะครับตัวนี้ ก็ดูงานเนียนเข้ารูปนะครับเข้ากับตัวรถสวยๆเลยครับผม ด้านหลังมี ท่อแฝกนะครับ ด้านหลังจะมีท่อแฝกนะครับผมทำเป็นสีแดงนะครับทับทิมตรงกลางนะครับ นี่ผมแยกชิ้นได้นะครับหน้าหลังได้หมดเลยหรือรอบคันก็ได้ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็สั่งได้เลยครับผมร้าน BR Skirt นะครับโซนมหาชัยพระราม2ครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ